สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ ## EP ที่ 640 ค่ะ ดราม่าวันนี้เป็นเรื่องราวมาจาก Facebook ค่ะ เรื่องราวเล็กๆ ที่เกิดจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงของผู้หญิงคนหนึ่งที่มันลุกลามใหญ่โตจนทำให้ตำรวจต้องเข้ามาปิดสถานบันเทิงดังกล่าว เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำโทรศัพท์มือถือหาย แต่เมื่อไปขอความช่วยเหลือกับพนักงานกลับถูกต่อว่าแล้วก็ไล่ออกจากร้าน พอเธอนำเรื่องนี้มาโพสต์บนโซเชียลมีเดียทางร้านก็ได้ออกมาชี้แจงอีกแบบหนึ่ง แต่ที่มันไม่จบคือทางร้านเอาเธอไปโพสต์แขวนต่างๆ นานาค่ะทำให้ชาวเน็ตไม่โอเคกับพฤติกรรมของทางร้านและแอดมินก็ดูไม่แคร์ไม่สนอะไร จนกระทั่งมีคนออกมาแฉว่าทางร้านเนี่ยมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนของลูกค้าที่เข้าไปเที่ยวแล้วเอาไปขายให้กับธุรกิจสีเทา เท่านั้นแหละจ้าระเบิดลงตุ้ม แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมจากมือถือหายมันกลายเป็นเรื่องธุรกิจสีเทาไปได้ เราก็ไปฟังทั้งหมดกันในแฮชแท็กร้านเหล้าย่านบางใหญ่ค่ะ จอนจอร์เจีย เที่ยวจอร์เจีย สวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชีย ค่าทิปหลักหมื่นแต่วิวหลักล้าน พบกิจกรรม hiking กลางเทือกเขาและธารน้ำแข็ง ขี่ม้าเดินเล่น ทุ่งดอกไม้ฟูบานเต็มป่าไวน์สุดอร่อยในราคาหลักร้อยนิดๆ และเมืองเก่าอีกมากมายที่ถ่ายรูปยังไงก็สวยไม่จบ ทริป private จอร์เจีย 6 วันเริ่มต้นที่ 16,000 บาท สนใจทักเลยที่ Facebook จอนจอร์เจีย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวมันเริ่มในวันที่ 1 มกราคมค่ะ มีหญิงสาวคนหนึ่งมาโพสต์ถึงเรื่องราวที่ตัวเองได้ไปเที่ยวร้านเหล้าแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่แล้วทำโทรศัพท์หาย สรุปเหตุการณ์ก็คือเธอบอกว่าเธอเนี่ยไปเที่ยวที่ร้านแล้วทำโทรศัพท์หาย 2 เครื่อง เดินตามหานานมากก็ไม่เจอ การ์ดของร้านก็เลยแนะนำให้ไปหาที่แคชเชียร์ให้แคชเชียร์ช่วยประกาศหา ซึ่งตอนนั้นกับการ์ดก็ดูคุยกันดีนะ เธอเลยเดินไปที่โต๊ะแคชเชียร์เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เด็กเสิร์ฟคนหนึ่งที่เป็นกระเทยแต่งหน้าเหมือนป้าลูซี่ได้พูดกับเธอว่าจะให้หายังไงนี่มันร้านเหล้านะคนเยอะขนาดนี้ เธอเลยโมโหตบโต๊ะไปหนึ่งที เด็กเสิร์ฟก็เลยลากไปหาการ์ดเราพยายามจะอธิบายให้เขาฟังอาจมีเถียงกันบ้าง มีปากเสียงกันบ้าง แล้วอีกระเทยก็ชี้หน้าด่าเรา ส่วนการ์ดก็ผลักเราทำให้เธอได้รับบาดเจ็บดังรูป ไม่ว่าร้านจะเป็นยังไงก็ควรเอาลูกค้าหน่อยเขาเสียตังมาไม่ได้มาขอเหล้ากินฟรี ร้านนี้ดีทุกอย่างยกเว้นพนักงานค่ะ ก็เหมือนมาโพสต์ด่าร้านนั่นแหละ แล้วก็มีการแท็กชื่อร้านชัดเจนนะคะ ต่อมาทางร้านได้ทราบเรื่องนี้ว่ามีลูกค้าเนี่ยโพสต์ถึงร้าน ทางร้านก็เลยออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือลูกค้ามาถามหาโทรศัพท์ที่แคชเชียร์ว่ามีคนเก็บได้หรือเปล่า แคชเชียร์บอกว่าปกติถ้ามีคนเก็บของได้ก็จะเอามาไว้ที่แคชเชียร์ แต่วันนี้ยังไม่มีใครเก็บอะไรได้เลย ลูกค้าก็ไม่พอใจค่ะ ตะคอกเสียงใส่บาร์ พนักงานพยายามอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจและช่วยลูกค้าหา แต่ลูกค้าตบโต๊ะและเริ่มอาละวาดใส่พนักงานเสิร์ฟ สักพักลูกค้าก็เดินออกไปถามการ์ดว่าเห็นโทรศัพท์ไหม การ์ดก็บอกให้ติดต่อแคชเชียร์ ซึ่งนี่เป็นรอบที่ 2 แล้วที่ลูกค้าเดินมาถาม ก็ประมาณว่าลูกค้าน่าจะเมาแหละ ลูกค้ากลับมาหน้าบาร์อีกครั้งแล้วบอกว่าไม่มีใครช่วยเหลือเธอได้เลย จากนั้นก็เริ่มทำลายข้าวของ พนักงานเสิร์ฟจึงเรียกการ์ดให้มาพาตัวออกไป โดยไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด บาดแผลที่เกิดขึ้นตามลำตัวน่าจะเกิดจากเล็บของพนักงานเสิร์ฟ ก็คือทางร้านพยายามจะชี้แจงว่าจริงๆลูกค้าคนนี้มาหามือถือแหละ แต่เขาเมาแล้วอาละวาดมาต่างหาก พยายามจะทำร้ายพนักงานด้วย ทีนี้พอทางร้านสามารถอธิบายเหตุการณ์ได้เป็นภาพเป็นชิ้นเป็นอันมากๆเนี่ย หลายคนก็เลยปักใจเชื่อไปทางร้านมากกว่าว่าจริงๆผู้หญิงคนนี้ก็น่าจะเมาแล้วอาละวาดเข้ามาจริงๆ ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เข้าข้างทางร้านค่ะ และเรื่องมันก็ควรจะจบสวยๆแค่นั้น แต่ปรากฏว่ามันไม่จบค่ะ เพราะว่าทางร้านไม่จบ ทางร้านเนี่ยมีการเอารูปภาพของลูกค้าคนนี้มาแขวนในเพจโดยไม่มีการเบลอหน้าแต่อย่างใดนะคะ พร้อมประกาศว่าทางร้านจะแจ้งฟ้องหมิ่นประมาทกลับเหมือนกัน และยังไม่จบเท่านั้นค่ะ ที่พีคที่สุดคือทางร้านอะไป cap status ต่างๆ ที่ลูกค้าคนนี้เคยตั้งไว้แล้วก็เอามาล้อเลียน อย่างเช่นลูกค้าตั้ง status ว่าโคตรเบื่อเลยว่ะ ทางร้านบอกว่าหลังจากได้รับหมายเรียกชีวิตคุณน้องก็จะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ปีนี้ได้เจอกันยาวๆค่ะ หิวแสงจัดให้ ลูกค้าโพสต์ว่าคนอย่างเองมันดูถูกชีวิตคนอื่น ชีวิตเองแม่งไม่มีวันเจริญ ลูกค้าบอกว่าป้าลูซี่ใช่ค่ะ เป็นเรื่องจริงค่ะ ลูกค้าโพสต์ตามหาเด็กเอ็น2คน พร้อม rate ราคา ทางร้านบอกว่าขอเบอร์ไว้หน่อยค่ะ การ์ดร้านต้องการติดต่องาน แล้วก็มีการแท็กลูกค้ามาด่าในเพจรัวๆนะคะ อย่างเช่น เมื่อคืนยืนว้ากกับเพื่อนจนกูนึกว่าเป็นแฟนคลับอีโบลาแล้วก็มาโพสต์ทำตัวน่าสงสารไม่น่ารักเลยวันหลังอย่าทำตัวไม่น่ารักแบบนี้อีกนะคะ ป้าลูซี่และผองเพื่อนให้อภัยแล้ว เล่นหายไปเงียบๆแบบนี้ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม มีงานทำไหม ถ้ายังไม่มีร้านรับสมัครพนักงานอยู่นะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันปรับทัศนคติและมารยาทกันใหม่ ตามหาคนหายลักษณะผิวคล้ำดำ ข้อศอกคล้ำกว่าผิวนิดหน่อย ไม่ตอบไม่ตอบหายไปไหนอะซึ่งเอาจริงๆ ตอนแรกลูกค้าหลายๆคนก็สนุกสนานกับการที่ทางเพจอะแท็กไปล้อเลียนลูกค้าคนนี้นะเพราะรู้สึกว่าก็ลูกค้าคนนี้มาโวยวายทั้งๆที่มันเกินเหตุหรือมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรแบบเนี้ยแต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มเยอะเพราะว่าทางเพจก็แท็กลูกค้าคนนี้ไม่หยุดจริงๆ แล้วก็มีการขุด status เก่าของเขามาด้วย หลายคนก็เลยรู้สึกว่ามันเยอะไปหรือเปล่าแล้วเรื่องนี้ผิด PDPA หรือเปล่า ซึ่งทางร้านก็ตอบกลับมาว่าเรื่อง PDPA เนี่ยทางร้านศึกษาแล้วตำรวจไม่มีสิทธิ์มาเกี่ยวข้องเพราะถือเป็นพื้นที่ของเอกชนค่ะ แถมหลังจากที่ทัวร์เริ่มไปลงทางร้านเยอะๆว่าทางร้านทำไม่ถูกอะทางร้านก็โพสต์กลับมาด้วยนะว่ากราบขอโทษสังคมในสิ่งที่เกิดขึ้นอยากได้ยินแบบนี้หรอคะไม่หรอกค่ะ มันดูดีเกินไปผิดก็ยอมรับผิดถูกก็ต้องยอมรับว่าถูก ไม่ต้องคิดว่าจะแคร์ใครหรือคำวิจารณ์กระแสสังคมหรอกนะคะ พวกคุณไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่อัยการหรือศาลไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจนี่มันยุคไหนแล้ว ยังต้องการให้สังคมตัดสินตามประเพณีจารีตอยู่หรอ ถามว่ามีไหมมีค่ะ ที่อังกฤษแต่ที่ไทยไม่มีนะคะ และปกติส่วนตัวไม่รู้จักเกียร์ R ค่ะ รู้จักแต่เกียร์ D เดินหน้าอย่างเดียวอ๋อแล้วก็ขอบคุณทุกคนในการแสดงความคิดเห็นค่ะ สุดท้ายทางร้านก็เริ่มมีการท้าทายนะคะ ว่าทัวร์ลงระดับเนี้ยไม่สะเทือนหรอก ถ้าจะทัวร์ลงให้สะเทือนต้องทัวร์ลงแบบทั้งประเทศ แต่ในระหว่างที่ร้านกำลังมั่นอยู่มากๆแบบไม่แคร์สังคมใดๆ อยู่ๆก็มีตัวละครลับตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาค่ะ เป็นเพจเพจหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าเพจแบนร้านจุดๆๆก็คือเพจแบนร้านเหล้าที่เป็นเรื่องอยู่นั่นแหละ และสิ่งที่เพจนั้นทำคือการแฉร้านนี้แบบรัวๆเลยค่ะ เริ่มจากประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือร้านเหล้าแห่งนี้และร้านในเครืออีก 4 แห่งเนี่ยมีการถ่ายรูปบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังของลูกค้า เราก็นำรูปบัตรประชาชนดังกล่าวไปขายให้กับธุรกิจสีเทานะคะ ทางเพจระบุว่า การขายบัตรประชาชนมี 2 แบบ แบบแรกคือการขายวน คือถ้ามีคนมาซื้ออีกก็ขายซ้ำได้เรื่อยๆ จะขายรูปบัตรใบเดิมๆซ้ำๆ แบบที่ 2 คือไม่วน ราคาคือ 5,000 บัตรนี้จะเป็นของคุณคนเดียวและจะไม่มีการขายซ้ำ ทีนี้ก็เป็นเรื่องค่ะ เพราะลูกค้าหลายคนที่เคยใช้บริการที่ร้านนี้ก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ร้านเนี้ยขอถ่ายรูปบัตรประชาชนทั้งหน้าทั้งหลังจริงๆ แต่ทางร้านก็ยังคงยืนยันต่อค่ะ ออกมาโพสต์ว่ายังไงทางร้านก็ยืนยันว่าต้องขออนุญาตถ่ายรูปบัตรประชาชนเพื่อเก็บข้อมูลของลูกค้าพร้อมใบหน้าเช่นเดิม และการที่ร้านจะนำข้อมูลบัตรประชาชนลูกค้าไปขายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นไม่มีหรอกครับ จากเรื่องนี้เองค่ะ มันทำให้มีคนเข้ามาแจ้งความแล้วก็ตำรวจก็ไปลงร้านวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะ จากนั้นทางเพจก็ปล่อยข้อมูลออกมาเพิ่มค่ะว่าทางร้านอาหารในเครือ 4 ร้านเนี่ยจะมี Open Chat ซึ่งพอมีคนครบดันเปลี่ยนชื่อ Open Chat กลายเป็น Marcus 888 และแอดมินก็มีการโยนลิงก์เว็บพนันเข้ามาด้วย กลายเป็นข้อสงสัยเพิ่มเติมว่าอ้าวทางร้านมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันด้วยหรือเปล่า ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องเปิดโต๊ะรับแจ้งความกรณีที่ผับดังกล่าวถ่ายรูปลูกค้าแล้วก็เอาไปใช้นะคะ หนึ่งในผู้เสียหายคนหนึ่งที่เข้ามาแจ้งความเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยไปเที่ยวมาเมื่อวันที่ 30 แล้วก็ทางร้านอ่ะขอถ่ายรูปบัตรประชาชนของเขาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย พร้อมกับขอถ่ายรูปบัตรประชาชนด้านหน้าแบบให้ถือบัตรอย่างนี้ด้วย ซึ่งมันดูเอาไปใช้ทำธุรกรรมต่างๆ ได้เยอะมากเนาะ แถมหลังจากนั้น1วันค่ะ ก็มีเว็บพนันออนไลน์ทักเข้ามาทันทีในไลน์เธอก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเกิดจากการที่เธอเนี่ยโดนนำข้อมูลในบัตรประชาชนไปขายนะคะ ลูกค้าบางคนยังบอกอีกด้วยว่าการ์ดของร้านน่ะเอาชื่อตามบัตรประชาชนของลูกค้าที่น่ารักน่ารักอะไป add แล้วก็ทักไปจีบนะ นอกจากนี้ทางเพจยังมีการแฉเรื่องที่ทางร้านไม่ยอมจ่ายตังค์พนักงานตำแหน่งบาร์น้ำที่ขาดงาน 3 วัน ทางร้านไม่จ่ายเงินเดือนทั้งหมด อ้างว่าเงินเดือนถูกหักหมดแล้ว เพราะเป็นกฎของบริษัท ถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องกรมแรงงานเอา ร้านเปิดเพลงดังถึงตี 4แล้วไม่มีใครทำอะไรได้ร้องเรียนไปหลายครั้ง แต่ทราบมาว่าเจ้าของร้านมีเส้นสายกับตำรวจใหญ่จึงไม่สามารถทำอะไรได้ มีการแอบถ่ายรูปหน้าอกของลูกค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็เอาไปลงเพจเพื่อโปรโมทร้านค่ะ จากข้อมูลในเพจเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้เป็นของลูกตำรวจดังระดับผู้บังคับบัญชาการภาคจุดๆๆก็เลยกลางไม่มีใครกล้าแตะ ส่วนตอนนี้ร้านถูกปิดเป็นเวลา 5 วันนะคะ โดยตำรวจไม่ได้แจ้งว่าปิดด้วยสาเหตุใด ส่วนเพจของร้านในเครือทั้งหมด 4 เพจก็ปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็เป็นดราม่าเล็กๆที่เกิดจากการทะเลาะกันกับลูกค้าแต่แอดมินเพจสู้สุดใจมาก เอาลูกค้าไปแขวนจนนำไปสู่การสอบสวนเรื่องราวต่างๆ ที่อาจจะผิดกฎหมายที่ทางร้านได้ทำนะคะ ทั้งการเปิดเกินเวลาการนำข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าไปขายโยงไปยังเรื่องเว็บพนันสำหรับร้านเคสนี้ถือว่าไม่คุ้มสุดๆไปเลยอะส่วนเรื่องราวผลการสอบสวนจะเป็นยังไงทางร้านผิดจริงไหมเขามีสิทธิ์ถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราไหมและเขาเอารูปเราไปขายจริงหรือเปล่า อันนี้ต้องรอผลการสืบสวนต่อไปนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับร้านเหล้าย่านบางใหญ่ค่ะ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนเดิมนะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะ ใครที่ชอบคอนเทนต์เนมและอยากสนับสนุนเนมก็สามารถกดเข้ามาจอยกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย